สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายก็จะพาทุกคนนะคะมาดูต้นบอนสีนะคะ ต้นเล็กๆนะคะที่ได้ปลูกไว้นะคะ อันนี้ปลูกโดยการใช้หัวนะต่ายก็ปลูกไว้หลายกระถางด้วยกันค่ะ แต่ว่ากระถางนี้นะคะ รู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะมีปัญหาหน่อยเนาะ เอ่อก่อนหน้านี้นะคะจะมีใบหนึ่งนะคะ จะมีก้านหนึ่งที่ที่โผล่ออกมาตรงนี้แล้วก็เฉานะคะ เหลืองเหลืองเฉาใบซีดนะไม่สวยนะต่ายก็ดึงออกไปแล้วนะคะ แล้วก็พอระยะเวลาผ่านไปค่ะต่ายเจอใบนี้งอกออกมา ก็รู้สึกว่าเขาหงิกหงิกใบเล็กนะคะ ไม่เจริญเติบโตนะ เนี่ยค่ะ ใบที่ออกมาใหม่ ปรากฏว่าเป็นใบเล็กๆนะคะ เล็กลงเรื่อยๆนะ จริงๆแล้วเนี่ยต้นบอนสีนะคะ ถ้าจะสมบูรณ์เลยใบใหม่ที่ออกมาเนี่ยก็ควรจะใหญ่กว่าใบเดิม หรืออาจจะมีขนาดเท่ากันกับใบเดิมนะคะ แต่พอไต่มาสังเกตดูในกระถางนี้เนี่ย ใบเขาเล็กลงเล็กลงนะคะ แล้วตัวนี้ก็คือเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลือง ใบนี้ก็คือมีปัญหานะคะ ก็เลยจะมาดูว่าในกระถางนี้เนี่ย เอ่อมีปัญหาอะไรหรือเปล่า รากของเขาเป็นยังไงหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็เลยจะชวนทุกคนนะคะ มางัดบอนสีออกจากกระถางเก่านะคะ เพื่อที่จะดูระบบรากนะ ตอนนี้ไต่สันนิษฐานก่อนนะคะ ว่ารากเขาอาจจะมีการที่เกิดเป็นรากเน่าเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะมีเชื้อราอยู่ตามรากนะ ก็เลยจะมาแกะกันค่ะ อ่าเดี๋ยวขอใช้อุปกรณ์งัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นกระถาง ปูนเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะงัดไปเบาๆ อ่านี่นะคะ อันนี้ปลูกไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ดินก็ไม่ได้แน่นไม่ได้เหนียวนะคะ ดินไม่ได้แน่นไม่ได้เหนียว เดี๋ยวไต่จะขอค่อยๆร่อนดินลง อ่า ร่อนดินลงเพื่อที่จะดูระบบรากว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ บอนสีต้นนี้ถึงโตช้ากว่าเพื่อนเนาะ นะคะ อ่า เดี๋ยวขอค่อยๆ ค่อยๆปล่อย ค่อยๆร่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวจะนำไปล้างน้ำนะคะทุกคน เพราะว่าไต่ไม่กล้าแกะมากนะ กลัวรากจะขาดนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาล้างน้ำนะคะ อ่า ค่อยๆล้างนะคะ ให้ดินออก อ่า เมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวปิดน้ำก่อน ไหนเอ่ย เมื่อสักครู่ ไต่เห็นไส้เดือน อ้อ น่าจะหล่นไปแล้วนะคะ ไหนอะเมื่อกี้เอง ไต่เห็นไส้เดือนนะคะ ตัวเล็กๆ สีแดงนะคะ อ่า น่า น่า น่าจะออกไปแล้วนะคะ เห็นไส้เดือนตัวเล็กๆสีแดงประมาณสองตัวนะคะทุกคน อันนี้หลุดแล้ว อ่า เห็นไส้เดือนตัวเล็กๆสีแดงสองตัว ซึ่งไส้เดือนเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่เจอไส้เดือนตัวเล็กนะคะ อาจจะมาก่อปัญหาที่รากของบอนสีได้นะคะ อาจจะก่อปัญหาที่หัวของบอนสีได้ค่ะ อ่า มีรากเน่าจริงๆด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะดึงรากเน่าออกก่อนนะคะ อ่า รากเน่านะคะ อ่า น่าจะเป็นเพราะรากเน่าด้วยนะคะ ถึงเกิดปัญหาเนาะ นี่ ทางนี้ก็มีรากเน่านะคะ ถ้าเจอรากเน่าก็คือดึงออกได้เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวดึงรากเน่าออกก่อน ไหนเอ่ย อ่า หลุดไปแล้วนะคะ อ่า เมื่อเมื่อสักครู่นะคะ ก็เจอรากเน่านะ อ่า นี่ค่ะ รากเน่าอีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นลักษณะช้ำๆนะคะ เส้นๆ ช้ำๆแบบนี้นะคะ ก็คือรากเน่านะคะ ทุกคน เราก็เอาออกค่ะ นี่ค่ะ ทางนี้ด้วยนะคะ เจอปัญหารากเน่านะคะ ก็ดึงออกได้ อืม อ่า ที่เหลือก็ไม่มีเน่าแล้วนะคะ ตรงนี้ก็โอเคแล้ว น่าจะเป็นเพราะปัญหารากเน่าค่ะ อันนี้ก็คือเริ่มจะเน่าแล้ว ช้ำๆแล้ว เราก็ดึงออกได้ค่ะ อ่า ลูกนี้เจอรากเน่านะคะ ทางนี้เมื่อสักครู่ก็ดึงรากเน่าออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้มีอีกไหมเอ่ย อ่า ไม่มีแล้วนะคะ อ่า นี่ค่ะ นิดนึง อ่า ดึงออกแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็มาดูค่ะว่าเขาโอเคไหม สภาพหัวนะคะ ยังโอเคค่ะ เขี้ยวนะคะ ก็งอกออกมาตามปกตินะคะ เนี่ยค่ะ เขี้ยวเขานะคะ โอเค ปกติเลยนะ ทีนี้เราก็นำหัวบอนสีของเราที่เราดึงรากเน่าออกไปแล้วเนี่ย ก็ไปลงปลูกใหม่นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะนำไปลงปลูกใหม่นะคะ อยากจะให้ผึ่งก่อนสัก สิบถึงสิบห้า นาทีประมาณนี้นะคะ ให้เขาแห้งก่อนเนาะ แล้วค่อยนำลงดินค่ะโอเคค่ะ ทุกคนต่ายก็ได้ผึ่งรากไว้แล้วนะคะ วางไว้ในที่ร่มธรรมดานะคะ วางไว้ประมาณ สิบ นาทีนะ ผึ่งให้เขาแห้งจากน้ำนะคะ จะได้ไม่ชื้นจนเกินไปเนาะ ก่อนที่เราจะลงปลูกนะคะ เราสามารถที่จะตัดรากของบอนสีออกได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นการกระตุ้น เป็นการแกล้งเขานั่นเองค่ะ ให้เหมือนกับว่า เออ กำลังใกล้จะตายแล้วนะ จะต้องกระตุ้นตัวเอง จะต้องหาอาหาร จะต้องเร่งตัวเองนะคะ ประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ต่ายก็จะตัดรากเขาออกครึ่งหนึ่งค่ะ นี่ตัดออกแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เหลือแบบนี้ รากตรงนี้ที่ยาวๆออกมาเป็นรากฝอยๆนี่นะคะ ก็จะตัดออกครึ่งหนึ่งแบบนี้ค่ะ เหมือนกับแกล้งเขานิดนึงนะคะ เป็นการกระตุ้นนะคะ ให้เขาขยันทำงานหน่อย ขยันหาอาหารหน่อยแบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้ค่ะ พอเราได้รากแบบนี้แล้วนะคะ ต่ายก็ได้เตรียม เอ่อ ตัวมะพร้าวสับนะคะ ลงในกระถางแบบนี้แล้ว จากนั้นเราก็ตักดินใส่ได้เลยค่ะ ดินตัวนี้นะคะ เป็นดินที่ต่ายปรุงไว้อยู่แล้วเนาะ ในกะละมังนะคะ อ่า ตักไปได้เลย แล้วก็วางบอนสีของเรานะคะ เติมดินลงไป ตัวนี้เป็นดินที่ปรุงเองนะคะ ดินปรุงผสมกับใบก้ามปูค่ะ ก็มีธาตุอาหารครบสมบูรณ์ เนี่ยค่ะ ถ้าใครปลูกบอนสีนะคะ แล้วปรากฏว่าต้นที่เขามีปัญหาเนี่ย ก็ลองงัดออกมาดูนะคะ มาดูรากเขาเนาะ เผื่อว่ามีบางส่วนที่เป็นรากเน่านะคะ เราก็จะแก้ปัญหาได้ทันนะคะ อ่ะ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ย ต้นบอนสีต้นนี้นะคะ สามารถแยกออกเป็นสองกระถางได้ค่ะทุกคน แต่ว่าต่ายกระถางหมดแล้วนะคะ ยังไม่ได้ซื้อกระถางใบเล็กมานะ มีแต่กระถางใบใหญ่ แล้วเอาต้นเล็กไปใส่กระถาง กระถางใบใหญ่ก็จะดูไม่เหมาะสมนะคะ เดี๋ยวรากเขาจะขี้เกียจหาอาหารเนาะ ก็เลยเอามาใส่ในกระถางใบเล็กรวมกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราชำแหละรากของบอนสีนะคะ มาดูรากเขามางัดดูนะ เราก็ย้ายกระถางให้เขาหน่อยค่ะ เนี่ยใหญ่ขึ้นมากว่ากระถางเดิมนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ กระถางเดิมเขาเป็นกระถางปูนค่ะ ใหญ่กว่าเดิมมานิดเดียวค่ะ แต่ก็โอเคนะ ทีนี้ก็รดน้ำได้ตามปกติ แล้วก็นำไปวางไว้ในที่ร่มค่ะ เดี๋ยวต่ายก็จะสังเกต อ่า เอ่อ สังเกตการต่อไปนะคะ ว่าใบใหม่ที่งอกออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง จะยังมีอาการเล็กอยู่ไหมนะคะ แล้วก็มีอาการใบเหลืองหรือว่าใบหงิกใบงออยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ สำหรับช้างเผือกใบบัวต้นนี้ค่ะ เดี๋ยวไปรดน้ำกันก่อนค่ะ รดน้ำนะคะ ค่อยๆรด เบาๆ เปิดสายยางแบบเบาๆเนาะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ บอนสีชอบน้ำนะคะ ถ้าใครมีถาดรองนะคะ ก็สามารถที่จะใส่น้ำที่ถาดรองได้นะคะ ดินจะต้องไม่แน่นนะ ดินจะต้องเป็นดินร่วนนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำซึมผ่านได้ดีนะคะ แล้วเราก็นำไปวางไว้ในที่ร่มก่อนนะ อนุบาลเขาก่อนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ